อ่ะ 6:46 น.ครับท่านผู้ชมครับผมจะปิดท้าย มีเรื่องราวที่คุณหมอโรงพยาบาลรามาธิบดี ท่าน ส่งกำลังใจให้กับผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย โดยการใช้วิธีการร้องเพลงและดีดกีตาร์แบบนี้
วันที่ผ่านมา ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้ จนชั่วชีวิต โหยหาความรักไม่เคยพอ อยากให้เธอเคียงข้างอย่างนี้ บอกรักอีกที อยู่ใกล้กันตลอดเวลา พักกายพักใจ หลับตาฝันดี รักเอ่ยรักที่ เข้าใจ ถึงกัน
นี่หมอหรือนักร้อง
พัก
หมอเมย์ฮะ
กายพัก
หมอเมย์อยู่ที่รามาธิบดี
คุณหมอทั้งดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงซึ่งมันเป็นเพลงเพื่อชีวิตที่ผู้ป่วยชอบนะคะ ลูกสาวของผู้ป่วยเป็นคนโพสต์ค่ะคือคุณพ่อเนี่ยเป็นมะเร็งแล้วมาถึงขั้นระยะสุดท้ายแล้วนะคะก็คือเข้าสู่ระยะประคับประคองก็คือทำให้สบายทั้งร่างกายและจิตใจมากที่สุดเพื่อที่จะได้จากไปอย่างสงบ
ลูกสาวเล่าว่ายังไง
ก็เลยเป็นภาพนี้ค่ะ ลูกสาวเนี่ยบอกนะคะว่าคุณพ่อเริ่มอ่อนแอลงไปเรื่อยๆอยู่ในช่วงที่ประคับประคองเพื่อไม่ให้คุณพ่อทรมานและจากไปอย่างสงบ ซึ่งคุณหมอเมย์ ก็คอยดูแลอยู่นะคะ
นี่ กำลังจะบอกท่านผู้ชมว่า หมอยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเป็นทุกอย่างให้กับผู้ป่วยและญาติพี่น้องจริงๆเราจะเห็นภาพน่าประทับใจแบบนี้
ค่ะ
เพราะว่าช่วงโควิดด้วย คือไม่สามารถจะเข้าไปเยี่ยมได้ทุกวี่ทุกวันเหมือนกับช่วงปกติ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจุดสำคัญก็คือคุณหมอฝากบอกว่ากำลังใจ จะเป็นการรักษาผู้ป่วย ได้ดีที่สุดเนี่ยน้องไบรท์ เรื่องเราเช้านี้ 6:49 น.ช่วงหน้ากลับมาครับ
หาหัวใจให้เธอก็เป็นสุข